Welcome to my channel yanisa Makesmile วันนี้ส้มกับคุณเบลนะคะ จะพาไปเที่ยวที่ทะเลประจวบกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ เราจองที่พักกันไว้ที่บ้านแสนปลื้มนะคะ ตอนนี้คุณเบลก็กำลังเช็คอินอยู่จ้า เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศภายในที่พักของเรากันเลยค่ะ สระว่ายน้ำนะคะ ติดกับชายหาดสวยงามมากเลยค่ะ และถ้ามองจากด้านหลังชายหาดนะคะ ก็จะเจอที่พักของเราค่ะ คุณเบลบอกชิลมาก พื้นที่นั่งเล่นตรงชายหาดของโรงแรม ก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่
ที่หัวหิน
ชื่ออะไรอะ
บ้านแสนปลื้มหัวหิน
มันเป็นเหมือนคอนโดเนาะ
อยู่
ค่าห้องเท่าไหร่คะคุณเบล
970 จองใน Agoda ส่วนมันจะมีค่าภาษีอะไรบ้างก็ตกไปประมาณ 1,000 บาทพอดี
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องกันนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ เราจะมาเล่นน้ำกัน ให้คุณเบลเล่นสระเด็ก เป็นเพราะว่าคุณเบลว่ายน้ำไม่เป็น
ใช่
ก็ให้เล่นสระเด็กไป
ปลอดภัยไว้ก่อน
<laughs> ภายในห้องนะคะก็จะกึ่งกึ่งคอนโดนะคะ มีอุปกรณ์ทำครัวมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะตู้เย็นก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ของนี่ส้มซื้อมาแช่กันเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นที่พักที่กว้างขวางมากๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่วางรองเท้านะคะ ตรงชั้นทีวี นะคะ ถือว่าเฟอร์นิเจอร์นี่แบบครบครันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาไปชมภายในห้องนอนนะคะ นี่ค่ะ ห้องนอนนะคะ ประดับด้วยโคมไฟหรูหราหมาเห่ามากๆเลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ก็ถือว่าถูกใจนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนนะคะ เก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าต่างๆนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูภายในห้องน้ำค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำสะอาดมากๆนะคะ แล้วก็กว้างด้วย มีห้อง shower อาบน้ำให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีโต๊ะกินข้าวด้านนอกนะคะ ส่วนตรงระเบียงนะคะ ก็จะมองเห็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ แล้วก็มีโต๊ะให้เรานั่งชิลกันด้วยแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็กำลังจะไปเล่นนะคะที่ชายหาดแล้วก็จะไปเล่นน้ำกันที่สระน้ำด้วยค่ะ ไปเลยค่ะ เราก็อยู่กันที่ปลื้มลมนะคะนี่ตึกของเราคือปลื้มลมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูคุณเบลดำน้ำกันค่ะ หลังจากเราสองคนนะคะ ได้เล่นน้ำที่สระเสร็จนะคะ พวกเราก็ กำลังจะมาเดินเล่นที่ชายหาดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชายหาดประจวบหรือว่าหัวหินนี่เองนะคะ คุณเบลเท่มาก
ปอดกันไปเลย
รู้สึกไงบ้างคุณเบล
บรรยากาศดีมาก
คนไม่พลุกพล่านดีเนาะ
ใช่ ดูดิ
มันสงบแล้วก็
ชิลๆ
สบายๆ บรรยากาศตอนนี้ก็คือแบบดีมากๆ คุณเบลก็กำลังหามุมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันอยู่นะคะ น้ำมันน่าจะกำลังขึ้นนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ตอนที่นั่งเล่นกันอยู่นะคะ ก็ได้มองทรายนะคะ ทรายมันจะเป็นรูๆแบบนี้ค่ะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นรูปู คุณเบลก็เลยบอกว่าให้ระวัง
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปีอีปี
ตอนนี้นะคะส้มกับคุณเบลกำลังจะไปหาข้าวทาน อิ่มแล้วค่ะ อุ้ยน้องนก น้องกระต่าย น่ารักมากๆเลย นี่นะคะเราก็ถึงที่พักกันแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ง่วงนอนค่ะ ก็เลยมาดูทะเลยามดึกนะคะ แล้วก็มานั่งชิลแบบนี้ค่ะ คืออันนี้คือเพื่อนๆใน IG ถามมาบอกว่าเกิดจะมาจองที่พักเนี่ย จองหน้างานได้ไหมหรือคุณเบลแนะนำซิ
ก็ลองดูใน Agoda
คือสำหรับส้มอะนะ ส้มรู้สึกว่ามันดีอะตึกที่ส้มอยู่นะคือตึกที่3ชื่อว่าปื้มลม
ตึกที่3 มีปื้มฟ้าปื้มลมปื้มทราย
อย่างวันนี้ตอนที่ไปเดินเล่นชายหาดก็พยายามที่จะแบบ ไม่ไปตรงที่มันมีคนอะ คือส้มกับคุณเบลจะแบบ หาที่มันแบบโล่งๆโปร่งๆ นั่งเล่นนั่งชิลอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวหัวหิน เราอุตส่าห์ขับรถมากว่า 260 กว่ากิโลเนี่ย พอมาเห็นทะเลมันก็หายเหนื่อย ก็ถือว่าเป็นทริปที่โอเค ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวนอนกันละ คืนนี้ก็สวัสดีครับ
แล้วพบกันใน EP 2 นะคะ